ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนก็ไม่รู้
ไปไหน
<laughs> ไม่รู้
สุขสันต์วันเกิดไปไปสุขสันต์นี้ไม่รู้ไป ไปไหน
ไม่รู้ว่าไปไหน เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดแล้วทีโบก็ให้ของขวัญวันเกิดพาไปเที่ยวที่หนึ่ง แต่ไม่บอกว่าที่ไหนบอกว่าให้เตรียมแค่ว่าชุดกินข้าว ชุดแล้วก็ชุดว่ายน้ำ
ไม่ใช่จริง ไม่กินไม่นอน
<laughs> แล้วก็ชุดว่ายน้ำให้เตรียมไป แต่ไม่รู้พาไปที่ไหน อู้
ไม่รู้ ผมรู้แต่ไม่พูด
ผมรู้แต่ไม่พูด <laughs> ฉันไม่รู้อ่ะ
ได้เลยเจกาดูไปไหน
โอ้ซาบูชไม่เฮียตอนนี้เราจอดพักรถนะคะ ที่จอดพักรถแวะกินข้าว ซื้ออาหารจีนใส่กล่องมา <laughs> ใส่กล่องมากล่องละหกยูโร จุดพักรถตรงนี้ อากาศเหมือนฝนจะตก
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips,
เป็นสวน
blush and smile you give, you're just so stunning.
ชาโต้ ที่อบขนมปังนะคะ
I've been feeling nothing lately when without you.
มีบ้านคน
I know that something special made me think about you, about you,
มีเล็กๆด้วย ของเรา ได้นอนห้อง ฝั่งนี้จะเป็นสระว่ายน้ำ
you, you, about you,
เมื่อกี้บอกตรงนี้เป็นห้องครัวมันเหมือนเขามีกิจกรรมอะไรให้ทำด้วยเหมือนวาดรูป
you, you.
ไม่ใช่วาดรูปหรอ คืออะไรอ่ะ อันนี้ข้างในชัด เราไม่ได้นอนห้องนี้ เราได้นอนห้องตรงนี้ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูห้อง
Litty titty,
อันนี้เป็น โต๊ะของเรา
hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, And he put one on the
ไว้ไม่รู้
Crazy but not like CeeLo.
ใช่ เราได้นอน ห้องนี้
Take a foul shot and call it a free throw.
แต่ว่าทางเข้าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
Party foul, party foul, help her out,
ว่าปาก
private out. But they cheer to the governor while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this, so rest assured. When I think out loud, there's always a crowd.
ไหว
Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you, about you.
เดี๋ยวพาไปดูนะคะที่นี่ที่ที่โบเขาบุ๊กให้อายุครบสามสิบเป็นของขวัญ ที่นี่เป็น Château Hotel Château นี่ก็จะคล้ายๆกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรพระราชวัง ไม่ใช่พระราชวังนะเขาเรียกว่าคล้ายๆกับเอ่อปราสาท เออเขาเรียกว่าคฤหาสน์อะไรอย่างเงี้ย เป็นโรงแรมกึ่งคฤหาสน์ใหญ่ๆอะไรเงี้ย จองไว้
Anniversaire.
<laughs>
Attends.
พูดไทยหน่อยพูดไทย
สามสิบ
สามสิบสุขสันต์วันเกิดสามสิบขอบคุณค่ะ
อะไรอยากที่เหลวชอบไหม
<laughs> ชอบมากเลย เดี๋ยวพาไปดูกัน
Bien. Petit déjeuner demain matin.
Euh,
C'est de huit heures trente à huit heures trente.
c'est c'est quoi, vous avez, vous avez quoi?
C'est un buffet continental, donc jambon, jambon serrano, fromage, croissant, chocolatine, céréales, salade de fruits, yaourt,
Ok.
des fruits.
On veut le petit déjeuner demain? On va du
Euh,
Ouais.
เรามาเอากระดาษฉีดวัคซีน เดี๋ยวนี้ที่ฝรั่งเศสถ้าเกิดว่าไม่มีใบฉีดวัคซีน ก็จะเข้าที่พักไม่ได้ แล้วก็เข้าร้านอาหารไม่ได้ เข้าโรงหนังไม่ได้คือ ไปดูห้องพักของเรากัน อืม ห้องพักเราอยู่ห้องนี้ ที่บอกว่าเปิดประตูหน่อย
เปิดประตู
ใช่ เปิดประตู เก่ามาก <laughs> very old
มีที่ไหม
มีผีไหม โอ้ยโลกว่ะ อยากบอกว่าเก่ามากชาโต้คฤหาสน์สมัยก่อน <laughs> Oh my gosh มีทีวีด้วยนะคะ ก็ เป็นเตียงนอน
อากิซาวะเด
<laughs> อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ เก่ามากๆ ขลังสุดๆ ห้องอาบน้ำ แล้วก็อันนี้ เป็นประตูออกไป สระว่ายน้ำ นะคะ แล้วก็มี ชั้นสองด้วยที่โวจองห้องใหญ่ไว้
หืม
ชั้นสองให้พวกเด็กๆนอน แต่เราไม่มีเด็ก ไม่มีลูก นี่ก็อันนี้เป็น ตู้เสื้อผ้า
ดำนะ
เฮโบเปิดให้ดูหน่อย อันนี้จะเป็นห้องนอนเตียงนอนอีกเตียงหนึ่ง ถ้ามีลูกก็นอนได้ นี่เป็นเตียงแยก ว้าว นะคะ ลงก่อน ตรงนี้ ทางออกไป สระว่ายน้ำ ที่เราเดินไปเมื่อกี้ตรงสวน ของชาโต้ สวยมาก เก่าแก่สุดๆ ชาโต้ ก็เป็นสระว่ายน้ำ มีคนว่ายอยู่ ตอนนี้เรากำลังจะไปอ่างจากุชี่ <laughs> เขาให้ใส่ชุดคลุมมาด้วย นะคะทางไปอ่างน้ำจากุชี่ ว้าว นี่จะเป็นสวนอะไรไม่รู้สวนเล็กๆ น่ารักสวยมาก ดูธรรมชาติสุดๆ นี่ อ่างจากุชี่ เป็นแบบ private นะคะ คนอื่นเข้าไม่ได้ My God
trente-sept et demi, c'est trop chaud, non?
สามสิบเจ็ดองศาร้อนไหมอ่ะ ร้อน
Tu veux mettre combien? Let's go.
ก็
Ah, ça fait du bien. Ah, ça fait du bien. Jacuzzi privé pour nous.
<laughs> ขอบคุณค่ะ
De rien. Avec plaisir.
พูดไทยสิ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ผมรักคุณ คุณเป็นภรรยาของผม
อ๋อ ว้าว
Bon anniversaire, trente ans.
อ๋อปิดเบีย
Ouais, ça fait du bien. Mmh. Bon appétit. Joyeux anniversaire. Encore.
Encore.
Oui.
เรากำลังจะไปกิน breakfast อาหารเช้ากันนะคะ โอ้อันนี้สวยมากเลยเป็นที่ใส่ไวน์ Ça, c'est pour du vin. Tu vois?
Il y a le vin dedans.
Maintenant, il y a du vin.
Non, je sais pas s'il y en a.
โอ้ถังนี้ แถวนี้เขาทำไวน์องุ่นกันนะคะ อันนี้เขาใส่ไวน์ข้างใน โอ้ถังใหญ่มาก ไปดูอาหารเช้ากัน ที่ว่ากินอะไร อืม
กิน
ฮาดา
lait.
อาหารเช้าคนฝรั่งเศสเขาจะกินเป็นแบบ <laughs> หวานหวานขนมปังหวานแยมผลไม้ ชีสอ่ามีแฮมกับชีสด้วย มีน้ำ ก็มีสวน ได้แล้ว
อร่อย Le petit déjeuner.
อันนี้เป็นสวนองุ่นนะคะ มีองุ่น อืม อะไรกันนี่
อร่อยไหมปลาร้า What do you eat?
อ๋อใช่ใช่ใช่
สนุกไหมกระดูกของคุณ
Merci ขอบคุณค่ะ